สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 12 กรกฎาคมวันจันทร์นะครับ ผมก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ เมื่อวานเป็นวันแห่ง องค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ แต่ว่าวันนี้ก็เป็นวันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานะครับ ผมก็เลย ขอบคุณพระเจ้าจริงๆนะครับ วันนี้ผมจะแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้า โคโลสีบทที่ 3 ตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 4 นะครับ ผมจะอ่านนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อพระเจ้าทรงทำให้พวกท่านเป็นขึ้นมาด้วยกันกับพระคริสต์แล้ว ก็จงแสวงหาสิ่งที่อยู่เบื้องบน ในที่ซึ่งพระคริสต์สถิตอยู่ คือประทับอยู่ เบื้องขวาของพระเจ้า จงเอาใจสิ่งที่อยู่เบื้องบน ไม่ใช่สิ่งที่อยู่บนแผ่นดินโลก เพราะว่าท่านตายแล้ว และชีวิตของพวกท่านซ่อนไว้กับพระคริสต์ในพระเจ้า เมื่อพระคริสต์ผู้ทรงเป็นชีวิตของท่านทั้งหลาย ทรงปรากฏในเวลานั้น ท่านก็จะปรากฏพร้อมกับพระองค์ในศักดิ์ศรีด้วย อาเมน เมื่อวานผมเทศนามัทธิวบทที่ 15 นะครับ พระเยซูคริสต์ทรง แนะนำ ให้เราทุกคนก็ระลึกถึง หัวข้อไม่ใช่ หัวใจนะครับ หัวใจของธรรมบัญญัติจริงๆนะครับ จริงๆก็เราก็รักษาธรรมบัญญัตินั้น การที่รักษาธรรมบัญญัตินั้นก็สำคัญ แต่ว่าสำคัญมากกว่านั้นก็คือ เราก็ต้องรักษา หัวใจของธรรมบัญญัติจริงๆนะครับ จริงๆก็หัวใจของธรรมบัญญัตินั้น ให้เราจะรักพระเจ้า และรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองนะครับ แต่ว่าผมก็ เคยเห็นว่าอาจารย์ปีเตอร์ก็พิมพ์คำถามให้พี่น้องว่า ถ้าพระเจ้าทรงสำเร็จแล้ว ถ้า พระเจ้าทรง ให้เราจะระลึกถึง หัวใจของธรรมบัญญัติ ถ้าอย่างนั้นก็ประยุกต์ใช้ต่อชีวิตของเราอย่างไรดี เราต้องรักษาธรรมบัญญัติหรือไม่ อาจารย์ปีเตอร์ทำแบบนี้หรอ แต่ว่าพี่น้องก็ เมื่อวาน เมื่อเราได้ยินได้ฟังเทศนา พี่น้องก็รู้สึกว่าอย่างไรครับ พระเจ้าได้ทรง สำเร็จแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ธรรมบัญญัติทุกประการก็ได้สำเร็จแล้วในพระองค์ เราก็จะทำอย่างไรดีนะครับ จริงๆก็บางคนก็เมื่อผม ประกาศข่าวดีอย่างนั้นนะครับ บางคนก็สงสัยหรือบางคนก็ มีคำถามแบบนั้นนะครับ พระเจ้าได้ทรงสำเร็จแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็เราจะไม่ทำอะไรก็ได้ จริงๆก็ความคิดนั้นผมก็เข้าใจได้นะครับ แต่ว่า อันนี้ถ้าเราไม่ได้ รักษาธรรมบัญญัตินั้นก็เข้าใจผิดนะครับ เพราะว่า พระเยซูคริสต์ได้สำเร็จแล้วเนี่ยสำหรับความรอดของเรานะครับ เราทำตนเองนะครับหรือเราการที่เรารักษาธรรมบัญญัตินั้น ก็ไม่พอนะครับ ไม่พอที่จะได้รับความรอดจากพระเจ้านะครับ เพราะว่า คือปัญหาในใจของเราก็ยังไม่แก้ไข จริงๆก็อาจารย์เปาโลพูดถึงในเช้าวันนี้สำหรับผู้สมาชิกคริสตจักรของโคโลสีนะครับว่า เมื่อพระเจ้าทรงทำให้พวกท่านเป็นขึ้นมาด้วย กันกับพระคริสต์แล้วก็จงแสวงหาสิ่งที่อยู่เบื้องบน ในที่ซึ่งพระคริสต์สถิตอยู่คือประทับอยู่เบื้องขวาของพระเจ้า อาจารย์เปาโลให้เราจะระลึกถึงสิ่งที่เบื้องบนนะครับ สิ่งที่เบื้องบนก็คืออะไร เบื้องบนก็พระเยซูคริสต์ประทับใน เบื้องขวาของพระเจ้านะครับ สิ่งที่เบื้องบนหมายความว่าสิ่งที่บริสุทธิ์ สิ่งที่ศักดิ์ศรี ชีวิตของเราก็ อาจารย์เปาโลให้เราจะระลึกถึงสิ่งที่เบื้องบนหมายความว่าให้เราจะ เป็นบริสุทธิ์ชีวิตของเราการกระทำของเราจิตใจของเราก็ให้เป็นบริสุทธิ์ แต่ว่านะครับ พระองค์ได้สำเร็จแล้ว ทำให้เราก็ แสวงหาสิ่งที่อยู่เบื้องบน ในข้อ2นะครับข้อ2บอกว่าจงเอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบนไม่ใช่สิ่งที่อยู่บนแผ่นดินโลก อาจารย์เปาโลพูดถึงว่า ต้องเอาใจใส่สิ่งที่เบื้องบนไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในโลกนี้นะครับ สิ่งที่อยู่ในโลกนี้ก็คือหมายความว่า ความชั่วร้าย สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่เป็นมลทินอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้อ3นะครับเพราะว่าท่านตายแล้ว ทำไมเราก็ระลึกถึง เอาใจใส่สิ่งที่เบื้องบนเพราะว่าเราตายกับพระคริสต์แล้วนะครับ เมื่อพระเยซูคริสต์ ได้สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างที่บนไม้กางเขน เมื่อพระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์ เราทุกคนก็ ตายแล้ว ทำให้ เราก็ ไม่ได้เอาใจใส่ในสิ่งที่อยู่ในโลกนี้นะครับ ถ้าเรายังไม่ตายแล้ว เราพยายาม คิดถึงสิ่งที่อยู่ในโลกนี้นะครับ พี่น้องที่รักนะครับ อันนี้เรื่องที่สำคัญมากนะครับ ในกาลาเทียบทที่2ข้อ20ก็ พูดถึงเรื่องนี้อย่างชัดเจนนะครับ เราก็ตายกับพระเยซูคริสต์แล้วนะครับ เมื่อเรามีความเชื่อ เมื่อเราวางใจในพระเยซูคริสต์แล้ว อันนี้หมายความว่าเราก็ได้รับชีวิตนิรันดร์เราก็จะได้รับชีวิตใหม่ แต่ว่าพี่น้องนะครับ ยังไม่ตาย ยังไม่มีชีวิตนิรันดร์นะครับ ยังไม่ตาย ยังไม่มีชีวิตใหม่นะครับ พี่น้องที่รักนะครับ พี่น้องก็ ตายแล้วกับพระเยซูคริสต์หรือเปล่าครับ จริงๆก็สิ่งที่สำคัญมากที่สุดนะครับ ก็คือ การที่วางใจในพระเยซูคริสต์กับ การตายแล้วกับพระเยซูคริสต์ก็ความหมายเดียวกัน ถ้าเราก็ตายแล้วตายกับพระเยซูคริสต์แล้ว ถ้าอย่างนั้น เราก็จะ สามารถ เอาใจใส่สิ่งที่เบื้องบนได้นะครับ ถ้าเราตายแล้ว เราก็ สามารถรักพระเจ้าได้ และรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองได้ ถ้าเรายังไม่ตายนะครับ ถ้าเรายังไม่ตายกับพระเยซูคริสต์แล้ว เราก็ รักพระเจ้าไม่ได้ เพราะว่าในใจของเราก็ยังเต็มไปด้วยความผิดพลาด ความชั่วร้ายนะครับ แต่ว่าคนที่ตายแล้ว เขาก็ ยกเลิก เขาก็ปฏิเสธตัวเองได้นะครับ พี่น้องที่รักนะครับ ตอนนี้พี่น้องก็ปฏิเสธตัวเองได้ไหมครับ หรือตอนนี้ก็พี่น้องก็เอาใจใส่สิ่งที่เบื้องบนได้ไหมครับ อันนี้หมายความว่าเราตายแล้ว แต่ว่าเนี่ยการตายอย่างนั้นนะครับ ไม่ใช่ครั้งเดียวนะครับ นี่เป็นตั้งแต่เรา มีความเชื่อ เราไว้วางใจในพระเยซูคริสต์เราก็จนถึงเสียชีวิต เราก็กำลังตายอยู่นะครับ ตอนนี้อาจจะไม่ได้ ก็โอเคนะครับ แต่ว่าเราพยายามที่จะตายในพระเยซูคริสต์ตายกับพระเยซูคริสต์ในแต่ละวันแต่ละวัน พี่น้องนะครับ พระเยซูคริสต์ได้ทรงสำเร็จแล้วเพื่อเราแทนเรา แต่ว่าอันนี้ ก็เมื่อนี่ได้สำเร็จเมื่อ 2,000 ปีก่อนนะครับ อันนี้ประยุกต์ใช้ต่อชีวิตของเราอย่างไรดี ในแต่ละวันแต่ละวัน เราก็จะ ตายกับพระเยซูคริสต์ด้วยนะครับ เราจะตายกับพระเยซูคริสต์ด้วย พี่น้องที่รักนะครับ อาทิตย์นี้ พี่น้องก็จะตายกับพระเยซูคริสต์ด้วยไหมครับ ถ้าอย่างนั้นเราก็จะสามารถเอาใจใส่สิ่งที่เบื้องบนได้นะครับ แล้วก็เราก็จะระลึกถึงหัวใจของธรรมบัญญัติจริงๆได้นะครับ อธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณยิ่งใหญ่ของพระองค์ แม้ว่าเราเป็นคนบาปแม้ว่าเราเป็นคนชั่วร้าย ใจของเราก็เต็มไปด้วยความชั่วร้าย แต่ว่าพระองค์พระเจ้าก็ทรงประทานพระเยซูคริสต์เพื่อที่จะให้เรามีความรอด ให้เรามีชีวิตนิรันดร์ให้เรามีชีวิตใหม่ ก่อนที่เรามีชีวิตใหม่ชีวิตนิรันดร์ขอพระองค์ทรงให้เราจะตายกับพระเยซูคริสต์ด้วย เพราะว่าเราไม่ตายกับพระเยซูคริสต์แล้ว ชีวิตของเราก็จะยังไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลง ขอพระเจ้าทรงอวยพรให้เราทุกๆคนจะตายกับพระเยซูคริสต์และให้เราจะสามารถมองเห็นสิ่งที่เบื้องบน แล้วก็ให้เราจะเอาใจใส่สิ่งที่เบื้องบนด้วย ขอพระเจ้าทรงอวยพรสมาชิกทุกท่านในสัปดาห์นี้ ให้เราจะตายกับพระเยซูคริสต์ด้วยในสัปดาห์นี้แล้วก็เรื่อยๆ ขอพระเจ้าทรงอวยพรในการทำงานในการรับใช้ในการเรียนอะไรต่างๆ ขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราทั้งหลาย ขอบคุณพระองค์ อธิษฐานทูลขอในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ